อุ้ย พวกคุณทำอะไรกันเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีของมาฝากจ้ามาพรุ่งพรุ่งนี้ออกกี่โมงนะครับ
พรุ่งนี้ตีห้านะครับ
พรุ่งนี้ตีห้าใช่ไหมครับตตอนนี้กี่โมงแล้วครับผม
พรุ่งนี้จุดเริ่มต้นเลยเนี่ย
นี่จุดเริ่มต้นเลยเพื่อนๆถึงแล้วนะครับผมเชียงใหม่ไปเดี๋ยวเราพักผ่อนกัน แล้วก็เตรียมเดินทางพรุ่งนี้เช้าตีห้าไปเจอกันใหม่
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
หลังจากหนักหน่วงกันมาทั้งคืนครับ พวกเราตื่นเช้าวันนี้ในสภาพที่ไม่ค่อยสู้ดีนักสำหรับบางคน วันนี้เรากำลังเดินทางกันไปที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราเชียงใหม่ครับ ไปพบปะน้องๆกลุ่ม black fin กันวันนี้เรามีปาร์ตี้ meeting กันจ้า เอาแล้วเอาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมาป่าผู้ล่าปลา Lonewolf-fishing อีกแล้วนะครับวันนี้นี่เห็นหน้าค่าตาน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับผมนัทท็อปนะครับอ่าผมนะครับกับทีมงาน Black Fin มารวมตัวกันที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราจังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะวันนี้เรือมากันทั้งหมดอยู่ห้าลำนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทริปนี้จะสนุกยังไงบ้าง บรรยากาศเช้านี้ที่เขื่อนแม่กวง เชียงใหม่จ้า เกิดอะไรขึ้นครับนะครับเนี่ยมียังตัวนะโคนกะเจ้าอยู่นะ
เมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำ
<laughs> อะไรกันเนี่ย
บ้านผมเข้านะห้วยอ่ะ
ตันไดเล่นน้ำเราแบบว่า
ว่าแล้วผมใหม่กู
อาการเป็นยังไงครับผมนะครับยังไม่ทันอะไรเลยนะ
จะกระโดดน้ำอยากขับเหล้า
บรรยากาศเขื่อนแม่กวงเช้านี้นะครับคือคักมากเลยเพื่อนๆเรือมีเป็นสิบโอ้ยขึ้นชื่อว่าเป็นหมายที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกัน เขื่อนแม่กวงเป็นเขื่อนดินนะครับผมที่สร้างขึ้นเพื่อกั้นลำน้ำแม่กวง ซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำปิงนั่นเองนะครับผมเป็นแหล่งที่มีธรรมชาติสวยงามมีนักตกปลานะครับมาตกปลากันเยอะเลยทั้งหน้าดินทั้งการตีเหยื่อปลอมเนาะเพราะว่าเป็นหมายที่ไม่ไกลมากจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับผมสามารถมากันได้ง่ายเลยมีทั้งปลาชะโดปลากระสูบนะครับแล้วก็ปลาหน้าดินปลาน้ำจืดอีกหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ถึงหมายแรกกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้ำนิ่งมากเลย เราจะมาหาตีปลาจิบกันก่อน นี่เหยื่อยางที่ผมจะใช้วันนี้นะครับ ไอ้บ็อกซิ่ง จากค่าย black fin โอ้โหแดดสุดๆเลยเพื่อน หมายแรก
เนี่ยเนี่ยมันนอนจอมป่ามันจะเนี่ย
แบงค์เครซี่ตัวนี้ เดรอส ตอนนี้เราเจอปลาเข้าคู่นะครับ แต่ก็ได้ยากอยู่นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะไม่สนใจ แต่ถ้ากัดลังเมื่อไหร่เป็นเรื่อง สีแดงๆฮะ หน้าผู้กระชีพโอ้จีบเยอะมากเลยเพื่อน เปล่าแต่สงสัยเอาเรื่องอยู่เขาก็อยู่นี่เขาหันตี ถ้ามันบักเข้าความมันบักเข้ากูจิ๊บเยอะขนาดนี้มีรุ่นนะ นี่ โอ้บัดใจแล้วก้า ไอ้ยังนี่ เข้ากูไหมเนาะ จิบเลยเลยนะเพื่อนๆ ถ้าจิ๊บจะอี้แล้วบักเข้ากูนะ ครบไปแล้ว เดี๋ยวก่อน นะของมันจิ๊บเหรอ
กูหมดอ่ะพี่
มันเข้ากูไหมเนาะ
เออ
ดูแล้วดูแล้ว โอ้โหโอ้ไล่ปลาน้อยปลาน้อยหนีเนี่ย โอ้ จิ๊บแล้วลงเลยอ่ะ
มันอยู่ในป่า
เออไล่ไล่ฮะเนาะ หันคืนขึ้นเนาะ โอ้สะดุ้งกว่าป่า อ่ะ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  ไอหูละเนี่ยเด้ เพียบเลยเนี่ยจิ๊บเนี่ย ยังอ๋อฮะเนาะ ฮะเนาะ
หูปอกอ่ะ
เออ เอ้ยก็นึกว่าปลาลิมเพื่อนๆดูนะผมจะทำอะไร มาแล้วเพื่อนๆ เอ้ยแกล้งเด็ก หมานะครับปลาหมานตัวเล็ก ต้องพูดดังๆไม่มันหนี
หลังจากพยายามกันมานานครับผมทั้งๆที่บรรยากาศนี้ดีมากเลยนะเพื่อนๆมีปลาขึ้นจิบเยอะมากเลยแต่เท่าที่เราสังเกตกันก็คือเป็นปลาชะโดที่กำลังเข้าคู่นะครับผมซึ่งตามปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยล่าเหยื่อ เราก็เลยพลาดโอกาสดีๆตรงนี้ไปเลย นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรพวกเราลุยกันต่อไปครับผม
รีเฟกยังเร็วอยู่นี่ว่าขนาดหันหลังเพื่อนี่นะ นะครับครับ ให้สัมภาษณ์หน่อยครับ อาการเป็นยังไงครับเช้านี้
ปาล์มครับ ปาล์มครับ
เรามีเวลาถึงเที่ยงนะครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
ต้องไปหาไม้ต่อไป
ไป let's go ลุยกันไหมหน้า
เราต้องสู้
ไป
มาเพื่อนๆลุยกันต่อหมายสวยมากเลย ไปลุยกัน มันจะมีมันจะมี อุ้ย เพื่อนๆเห็นไหมดูดลงไปเลยโอ้ย ไอช่อนแน่นอนเลยเมื่อกี้อ่ะ โอ้ยไม่ใช่ช่อนเพื่อน ไอ้โดดูรอยฟัน เห็นรอยฟันไหมครับใจร้อนอ่ะลืมส่งตัวไม่ใหญ่อ่ะเมื่อกี้ดูจากรอยฟันนะ มันคือไอ้ป๊อกเพื่อนๆ ส่งยังไงก็ไม่โดน เห็นตัวแล้วนะครับสงสัยได้ตบเด็กอีกรอบมั้ง คือเขาตัวเล็กมากส่งไปก็ไม่ไม่น่าไม่น่าได้นะครับ
สองอันแน่นตัว มันต้องกินอย่างนี้
ผมว่ามันอยู่หิมฟัง มาครบ มาครบ ครบครบครบ ครบ มาอยู่แล้ว ปริมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ โอ้โห เตะหมายทำแล้ว <laughs> ดูดูไอ้เชี่ย มาใหญ่มาใหญ่ ถาดำ <laughs> ครบมาโดนอ่ะตัวน้อยฮะเนาะ ปลากัด เรื่อยๆเลยเพื่อนๆแต่ตัวมันเล็ก ไอจะใช้มุกเดิมเหรอ โอ้ ฮะครบตัวอยู่นะครบตัวอยู่นะ
เรียบร้อย
อืม ไอ้ที่ ที่มันไล่อยู่เมื่อกี้ก็คือพวกนี้แหละครับ มาจอดนะครับผมตรงหน้าเขื่อนแวะกินข้าวกันก่อน ก็แม่กวงก็บรรยากาศดีครับเพื่อนๆแล้วก็มีร้านอาหารให้ด้วย นะตีปลาเหนื่อยๆแล้วแวะมาทานข้าวกันได้นะครับถ้าไม่ได้เตรียมอะไรมานี่เดินขึ้นไปข้างบนนี่อ่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน ข้าวเช้านะเพื่อนๆไม่ค่อยขยันตีปลาเท่าไหร่บอกเลยวันนี้ขยันอย่างอื่นมากกว่า
แห้งครับ
ของแท้ของแท้ นี่ถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราหาอะไรกินกันก่อน เพื่อนๆผัดพริกแกงปลาชะโดเนื้อแน่นๆดูดิ น่ากินมากเลย อืมมีไข่ดาวด้วย
วันนั้นผมมากินน่ะนึ่ง
ส่วน
นึ่งนึ่งอร่อย
ส่วนส่วนคนแห้ง
คนแห้งขอซดน้ำร้อนหน่อยครับ
ก๋วยเตี๋ยวน่ากินมากเลยเพื่อนๆไปเดี๋ยวกินข้าวกันก่อน หน้ามันถึงบอกรสชาติขนาดนั้นเฮ้ย หลังจากทานข้าวกลางวันเสร็จนะครับผมเราก็ต้องรีบเดินทางเข้าต้นห้วยแม่กวงกันเพราะว่าวันนี้เรามีนัดกับน้องๆนะครับผมจากทีม black fin กัน เป็น meeting party เล็กๆครับผมที่จะมาตกปลานั่งสังสรรค์พูดคุยกันกับเพื่อนๆน้องๆนะครับผม แต่ละคนนะครับ ไม่เบากันแล้วเพื่อนๆดู
พี่โดนได้ไหมมึงไม่ได้ใส่เขาหรอก
ใครไม่มีปลาใครไม่มีปลา โดนเลยโดนเลยโดนเลย
ได้ทุกอย่างเลยว่าอย่า
อาหารหน้ามองกลางเลย
ทีมอะไรคะ ทีมอะไรคะ ดังๆ
เพื่อนดู
สั่นหางเลย
โอ้โห มีของกินแล้วครับ กองไฟก็พร้อม นี่ เดี๋ยวเรากินปลาย่างกัน กระสูบ อันนี้คือกระสูบแม่กวงนะครับ ได้ที่ต้นน้ำเลย ที่พวกเราขึ้นมาเมื่อเช้าสองตัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเราจะปักไม้เสียบเผากันเลย ไม่มีมีดไม่มีอะไรทั้งนั้น กินแบบนี้แหละเพื่อนๆไป
อ้วน
นอตทำมิวสิกเหรอ
อ้วน
ฮะ
ลูกยังหามาเผาป่าฮึกกินยังไม่โอ้ตายแล้ว
ออกบ้านมาจัดขาว
โอ้โห
เนี่ยย่างกันอย่างนี้แหละเพื่อน
ครับ
ไม่ใช่ขึ้นมาปิ้งป่าที่ไหนนะ
เพื่อนผมต้องได้กินปลา เพื่อนผมต้องได้กินปลา
จะได้กินไหมเนี่ยลองลุ้นดูตามยถากรรมสุดๆอันนี้อยู่กลางลมพายุมีฝนปล่อยอีกโอ้โหแล้วก็ปลาก็จะกินเบียร์ก็จะยกโอ้โหนี่แหละครับธรรมชาติของการตกปลา
เพื่อนได้ยินเสียงบรรยากาศไหมดู มีแบบเสียงฟ้าร้องฝนตกลมด้วยเนี่ยนั่งกันอยู่สองคนคนหนึ่งถือร่มไม่ให้พัดนะครับผมเพราะลมแรงอีกคนหนึ่งเฝ้าปลาแล้วดูเพื่อนๆจริง นี่แหละครับผม เขาเรียกว่ารสชาติของการออกมาตกปลานะครับผมเราได้มาพบปะเพื่อนๆเนาะที่จริงปลาไม่ใช่ประเด็นสำคัญหรอกครับถ้าได้ก็คือกำไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นเราได้กินกับเพื่อน สุดท้ายคือ อ่าได้ใช้เวลาร่วมกันนะครับสนุกมากเลยเพื่อนๆทริปนี้ นี่เพื่อนๆปลากระสูบเผากลางป่า เดี๋ยวชิมกัน ไว้ปลาหลองอย่างน้อยถ้าผมโอ้ยวัน ถ้าผมต้องอยู่ในป่าผมก็รอดตายแล้วเพื่อนๆมีเบ็ดคันหนึ่งมีมีดสักเล่มเนาะ สบายเลย
นะผมพาเสบียงมาส่งแล้วเป็นไงบ้างครับผมจันกวาง
สุดยอด อร่อยสุดๆ เขา เราไม่ได้ปลา
อืม
อ่าเร็ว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  เร็ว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 
เนื้อปลากระสูบเผาเพื่อนๆดู texture น่ากินมากนะครับผม ขาวเนียนเลย เดี๋ยวลองชิมก่อนนะครับเดี๋ยวชิม ปลามันสดอ่ะ ปลามันสดแล้วก็เอามาทำเลยเราไม่ได้แบบเอาไปแช่น้ำแข็งหรืออะไรนะฮะ เนื้อโอเคมากเลย
ขนาดไม่ได้ไม่ได้แบบทำอะไรเยอะนะเพื่อนโยนเข้าไปอย่างเดียว นะครับผม
อ่าครับ วันนี้ก็ทุกคนมากันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นแบบ black fin นะ black fin team นะ ทุกคนเลยนะ ก็ครบครบแก๊งนะครับสำสำหรับพวกเราก็คือบ้านๆนะครับ ใช้ชีวิตกันง่าย ๆ ก็คือมีหมูมีปลาที่หาได้ก็เอามาย่างกันกันนะครับผมเป็นบรรยากาศที่ทุกคนนี่คือมีเงินล้านก็อาจจะไม่ได้แบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้ามาอีกทีก็ไม่มีแล้วนะแบบนี้เพราะไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ไหมนะฮะทุกคนยังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ยังไงก็ฝากช่อง Lonewolf-fishing นะครับผมนะ ไปติดตามกันนะครับผม
คำถามมากมายที่ถั่งโถมเข้ามาในหัวผมตอนนี้ ว่า ช่วงวินาทีที่พิเศษแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง และนั่นแหละครับผม สิ่งที่ทำให้ผู้คนต่างที่ต่างทางมาพบเจอกัน ในกรณีของผมนี้ก็คือการตกปลานั่นเอง ได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นความสนุกของน้องๆ บางทีก็ทำให้เรานึกถึงตัวเองในตอนที่เรายังไม่รู้จักคำว่ามิตรภาพจริงๆเลยด้วยซ้ำขอบคุณที่ ช่วยเติมเต็มทริปนี้ให้กับผมนะครับผม และแน่นอนครับเพื่อนๆ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา แต่ยังไงประสบการณ์ดีๆ ก็ยังจะอยู่ในความทรงจำอยู่เสมอครับ คงจะเป็นเรื่องราวที่ผมไว้ใช้เล่าให้ลูกให้หลานฟังในอนาคต ในวันที่เราอาจจะมีเรี่ยวแรงไม่พอ มาสนุกแบบนี้ก็ได้ครับผม ยินดีที่ได้พบกันครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครับ
จบไปแล้วนะครับผมสำหรับทริปเขื่อนแม่กวงอุดมธาราเชียงใหม่ก็เป็นทริปที่สนุกมากนะครับปลาได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เกี่ยวแล้วครับทริปนี้เราสนุกกันอย่างเดียวเป็นทริป meeting ของกลุ่ม Black Fin นะครับผมที่ชวนกันมาเนาะยังไงขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมโอเคยังไงก็เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับแล้วบ๊ายบายกันเลย เอ้ย